สวัสดีครับ วันนี้พามาชมโม่งน้อยออโต้นะครับ โม่งน้อยออโต้เข้าใหม่นะครับ คันนี้สีบรอนซ์นะครับ หล่อๆเลยครับ มีไฟลูกแก้วนะครับ มีชุดแต่งคือไฟลูกแก้ว สเกิร์ตหน้าหลัง แม็ก TE37 ใครตามหาสีนี้อยู่ก็พร้อมใช้งานเลยครับ เกียร์ออโต้ตรงรุ่นจากญี่ปุ่นนะครับ เกียร์ออโต้ตรงรุ่นจากญี่ปุ่น เป็นตัว GL แท้ด้วยนะครับคันนี้ ตัว GL แท้นะครับ หล่อๆเลยนะครับ ภายในก็เป็น VP เต็มนะครับ เบาะ3แถวนะครับ ตัวล็อกอยู่อีก นี่ครับ ทำสไตล์หรูๆนะครับ ภายใน เป็นเบาะ3แถวนะครับ ใครครอบครัวเยอะก็ต้องจัดคันนี้ครับ เบาะ3แถว VIP นะครับ เป็นตัว GL แท้นะครับคันนี้ตัว GL แท้ เกียร์ออโต้ครับ เดี๋ยวพวงมาลัยเดี๋ยวเปลี่ยนของเดิมให้นะครับ เปลี่ยนใส่ของเดิมให้นะครับ ข้างหลังก็เป็นประตูไฟฟ้านะครับ เป็นประตูไฟฟ้า แต่ตอนนี้ไม่ได้สตาร์ทนะครับ ประตูดูดด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ปี 2010 นะครับ ปี 2010 จด 2011 นะครับ ปี 2010 จดปี 11 นะครับ เกียร์ออโต้ตรงรุ่นญี่ปุ่นนะครับ เครื่อง 2005 นะครับ เครื่อง 2005 ราคาขายอยู่ที่ 619,000 บาทนะครับ 619,000 บาท เริ่มต้นดาวที่ 200,000 นะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เริ่มต้นดาวที่ 200,000 บาทนะครับ ผ่อนก็จะอยู่ประมาณ 8-9 พันนะครับ 5 ปี 8-9 พัน 5 ปีนะครับ รอๆเลยนะครับ ใครหาเกียร์ออโต้อยู่ก็มาชมคันนี้ได้นะครับ โทรเบอร์เดิมครับ 0874966642 นะครับ แบงค์คนเดิม จัดให้ครับ ออโต้เหลือคันเดียวนะครับ เหลือคันนี้คันเดียวนะครับ นานๆจะเข้ามาทีนะครับ ออโต้หายากนะครับ ตอนนี้ม่วงน้อยออโต้ พี่หาอยู่ก็ต้องจัดเลยครับ สวยงามขนาดนี้ พี่ทนไหวเหรอ เข้ามาดูตัวจริงเข้ามาลองขับได้นะครับ ที่บางบัวทองสุพรรณบุรี มาไม่ถูกโทรมาเลย 0874966642 แบงค์คนเดิม สวัสดีครับ